ครั้งที่ 4 ถนนสายโชห่วยจากรุ่นสู่รุ่น ครั้งที่ 5 โชห่วยครองเมือง ครั้งที่ 6 สู่มิติใหม่โชห่วยไทย และครั้งที่ 7 ครั้งนี้ก็คือโชห่วยไทย .com นะครับ ส่วนการจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 8 จะมีความพิเศษจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานการจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 8 ครับ พอต้อนรับเนี่ยครับค่อยขยับพอต้อนรับค่อยขยับ เอาผิดออกมาจากด้านหลังครับงั้นเดี๋ยวเราขอเปิดตัวจากจอแยกอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวย้อนไปใหม่ และครั้งที่ 7 ก็คือโชห่วยไทย .com นั่นเองนะครับ การจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 8 จะมีความพิเศษอย่างไรบ้างนั้น ขอเชิญพบกับประธานการจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 8 ครับ
แหล่งที่จำหน่ายค่ะก็มีช่องทางของ มีช่องทางของแมคโคร ค่ะอันนี้ของแมคโคร